สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ซึ่งดาวเนี่ยอยู่กับคุณเอมมี่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น Fitness อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเลยนะคะ จากฮ่องกงค่ะ แล้วก็มีคนติดตามเยอะมากๆเลย แล้วก็หลายคนในนี้เนี่ยน่าจะติดตามเขาอยู่ด้วยนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลย แล้วก็เราจะมาออกกำลังกายด้วยนะคะ เป็นท่าออกกำลังกาย สิบ นาทีที่เราจะมาออกกำลังกายหน้าท้องนั่นเองนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปออกด้วยกันเลยค่ะ
เริ่มจากท่าแรกกันก่อนเลยนะคะ ท่านี้เป็นท่า knee crunch ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะมีการดึงเข่าของเรานะคะ ขึ้นมาแบบนี้ ซ้ายขวาพร้อมกันเลยนะคะ เราจะทำสลับซ้ายขวาแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการหายใจค่ะ สำคัญมาก หายใจออกตอนที่เราดึงเข่าขึ้นมานะคะ ยิ่งเรางอตัวเท่าไหร่ก็จะโดนหน้าท้องมากขึ้นค่ะ วันนี้เราหาวิวสวยๆมาให้ทุกคนเลยนะคะ <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ แต่ดีที่ฝนไม่ตกนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ท่าที่สองนะคะ เราจะแตะที่ซ้ายขวาสลับกันค่ะ ท่า toe touch นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านี้ค่ะ เราสามารถเอามือของเรานะคะ ไว้ตรงศีรษะเหมือนเอมมี่ก็ได้นะคะ หรือว่าเราแค่อยากแตะซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เลือกตามที่สะดวกได้เลยค่ะ ท่าพวกนี้นะคะ เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้เลย เพราะว่าแค่ สิบ นาทีต่อวันเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ามันโดนหน้าท้องมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าท้องด้านล่างเลยค่ะ เพราะว่าจะมีท่ายกขาเยอะมากๆนะคะ อ่า ต่อเนื่องอีก สิบ วิค่ะ อดทนไว้ ฮึบฮึบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่า knee drive กันบ้างค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ เราจะมีการบิดตัวด้วย เพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้หน้าท้องข้างๆของเรานะคะ ใครที่อยากได้หน้าท้องคอด อยากได้เอวข้างๆกระชับนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยได้ดีเลยค่ะ ยิ่งเราบิดตัวเท่าไหร่นะคะ ก็จะโดนหน้าท้องข้างๆมากขึ้น ดาก็จะหายใจออกตอนที่ยกขาแล้วก็บิดตัวนะคะ ท่านี้บอกเลยว่าเริ่มเมื่อยขาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราได้ยกขาหลายท่าเลย อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เก่งมาก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ท่า Side Crunch กันเลยค่ะ ท่านี้จะเป็น Curtsy Lunge นะคะ กับท่า Side Crunch นั่นเอง ซึ่งเราจะทำทีละข้างละกันนะคะ เพื่อให้มันง่ายต่อการทรงตัวมากขึ้น มาค่ะ ท่านี้เวลาที่เราดึงเข่าขึ้นมาเราจะเป็น เราจะเป็นสเต็ปเดียวนะคะ เราจะไม่มีการพักเท้าเนาะ ไปข้างหลังเสร็จปุ๊บ ดึงมาเลยค่ะ ถ้ายิ่งเรางอตัวตอนที่เราดึงเข่าเนี่ย มันก็จะโดนหน้าท้องข้างๆมากขึ้น อีก สิบ วินาทีค่ะ อดทนไว้ วันนี้ท่าเยอะเลยค่ะ มีท่าใหม่ๆด้วย สาม สอง หนึ่ง เก่งมาก ต่อไปนะคะ เราจะสลับข้างกันบ้างค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมไม่พร้อม มาค่ะ <laughs> เราไม่มีทางเลือกนะคะ เราจะต้องทำไปพร้อมๆกัน เหนื่อยไปพร้อมๆกัน ฮึบไว้นะคะ ท่านี้เป็นท่าที่จะบริหารในส่วนของ เอ่อ กล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ก้นไปด้วยค่ะ two in one นะคะ three in one ขาก้นแล้วก็หน้าท้อง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกขาสลับกันแบบนี้นะคะ ดึงเข่าค่ะ ซ้ายขวานะคะ ท่านี้ยิ่งเรานะคะ ยกขาเราสูงเท่าไหร่เนี่ย ก็จะโดนในหน้าท้องมากขึ้น แขนของเราอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ปรบไปเลยค่ะข้างล่างสลับซ้ายขวา อีก สิบ นาทีค่ะ อ่ะ อีก สิบ วินะคะ ไม่ใช่ สิบ นาที <laughs> ตกใจ อ่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสลับกันที่ท่า พุชช็อป นั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะ เป็นการบริหารในส่วนของหน้าท้องข้างๆ ก้นแล้วก็ขานะคะ ใครที่อยากให้โดนในส่วนของก้นมากขึ้นเนี่ย สามารถที่จะบีบก้นเข้าหากันได้เลยนะคะ ตอนที่เราขึ้นมา วันนี้นะคะ ดาวใส่ชุดของแบรนด์ Always Always Healthy นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยดาวใส่บ่อยมาก ก็ใครที่อยากซื้อตามนะคะ ใส่ ใส่แล้วมันแบบนุ่มมากเลยค่ะ เราออกกำลังกายแล้วมันกระชับดีมากๆ เดี๋ยวดาวจะแท็กไว้ที่ในแคปชั่นให้นะคะ เผื่อว่าใครที่อยากใส่ชุดออกกำลังกายสวยๆ ออกกำลังกายให้เราแบบว่ามี เอ่อ พลังนะคะ <laughs> อยากลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ใส่ไปยิมก็คนชมเยอะค่ะชุดนี้ เป็นชุดสีดำด้วย ใส่ ใส่ได้แบบตลอดเลย เดี๋ยวปักไว้ให้นะคะ อ่ะ สลับข้างค่ะ เป็นไงบ้าง หน้าท้องเราเกร็งไว้อยู่ใช่ไหมคะ เราต้องเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ อย่าแบบแค่เหวี่ยง เพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันไม่โดน เกร็งไว้ เกร็งไว้ ตอนลุกขึ้นมาหายใจออก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะแตะ อ่า เราจะมีการชกนะคะ ซึ่งตอนแรกเราแตะใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เราจะชกสลับกัน ซ้ายขวายกขาขึ้นแบบนี้นะคะ ท่านี้จะต้องทรงตัวนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะล้มได้นะคะ ถ้าใครที่คิดว่ามันไวเกินไป เราอยากทำให้มันช้าลง ก็สามารถทำได้เช่นกัน สำคัญมากที่สุดก็คือเวลาชกมาข้างหน้านะคะ ตามองข้างหน้าค่ะ แล้วก็พยายามทรงตัวให้ดีที่สุดนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาในท่า lunge and knee drive นั่นเองนะคะ ท่านี้เป็นท่า forward lunge ค่ะ ก็คือพูดผิดนะคะ ไม่ใช่ forward lunge เป็น backward lunge นะคะ reverse lunge ท่านี้จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่โดนเข่านะคะ ถ้าสมมติเรา forward lunge บ่อยเนี่ย ก็คือการที่เราก้าวขามาด้านหน้า อาจจะทำให้เราปวดเข่าได้นะคะ เราก็เลยพยายามก้าวขาไปด้านหลังค่ะ ให้โดนก้นแล้วก็ขามากขึ้น แล้วก็ช่วยเซฟเข่าด้วย เก้า แปด แล้ว ไวมาก แป๊บเดียวเอง ต่อไปค่ะ เราจะสลับข้างกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ เป็นการ เอ่อ ยกแขนของเราขึ้นนะคะ แล้วก็สลับซ้ายขวา แล้วก็เตะไปด้านหน้าค่ะ ท่านี้เราหัวเราะกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอมมี่บอกว่าท่านี้ฉันไม่เคยทำเลยนะ <laughs> แต่เป็นท่าที่ดาวทำบ่อยอยู่นะคะ ในช่อง อันนี้นางก็จะงงนิดนึง ว่าแบบฉันต้องเตะหน้า หรือว่าจะให้เตะ สี่สิบห้า องศานะคะ แต่ก็ทำแล้วก็โดนค่ะ หน้าท้องนะคะ สนุกไปอีกแบบค่ะ และทำลองทำท่าใหม่ๆนะคะ ที่ปกติในช่องเขาอาจจะไม่ได้ทำท่านี้ <laughs> แต่ถ้าใครที่อยากได้อีกคลิปนึงนะคะ ที่ดาวออกกับเอมมี่เนี่ย ถ้า เอ่อ คลิปนั้นมีท่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเอมมี่น่าจะลงในช่อง เดี๋ยวไปติดตามได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเอมมี่ลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวดาวลงไว้ในแคปชั่นให้ด้วย เผื่อว่าไปต่อกันอีกคลิปนึง ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยเป็น standing workout ไม่มีการกระโดดเลยนะคะ แต่ว่า burn หนักมากเหมือนกัน อ่ะ ท่าสุดท้ายของเราแล้วค่ะทุกคนเรามาด้วยกันจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ขอให้ทำท่านี้ให้เสร็จเลย ท่านี้จะมีท่ากระโดดนิดนึง เป็นการแบบว่า finish off นะคะ ด้วยท่าแบบ burn ๆเลย มาอีก สิบ วินาทีเองค่ะ อย่าลืมนะ ใครยังมีแรงเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูในแคปชั่นเนาะ เผื่อว่าเอมมี่ลงของที่ดาวไปออกกับเขาเนี่ย เดี๋ยวจะได้ต่ออันนั้นได้เลย อ่า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ <chuckles>